อ้าวมาแล้วประจำวันศุกร์ที่ 22 มกราคมปี 64 นะครับ ไม่ต้องเถียงกันนะครับ ว่าออกวันที่ 25 หรือ 22
ก็รับศักราชใหม่กับเด็กใหม่ภาคใหม่
ภาคใหม่เป็นภาควี
เย้
นี่เลยออกมาสองตัว
ตัวอะไรครับ
เริ่มต้นเลย
กลับสู่
เป็นวี
TD ศูนย์หนึ่ง
ทีดีศูนย์หนึ่ง
บัตเตอร์เบด
รอยัล
ไอจิเซนโด
เซนโดไอจิ
นี่ครับไอจีนะครับ
อ่า
นี่คือรีจักรวาลเลยนะครับ เราจะเปลี่ยนกฎอะไรทั้งหมด
อ่า กลับสู่ original
แล้วก็เป็น
VTD ศูนย์ศูนย์ของ
VTD 02
โทชิกิไค
แคนคางเฮโล
ไคโคเนื้อเรื่องในอนิเมะภาคนี้มันจะเป็นเอามาจากมังงะ
อ่า
ที่เคยของ
เฮ้ยผมเคยซื้ออ่านเหมือนกันสนุก
ของไทยก็มีออกแล้วแต่ว่าหายไปนานเลย
เออผมซื้อพี่พงษ์ครบทุกเล่มเลย
นี่
เฮ้ยผมพูดจริงอันนี้ไม่ได้โกหกเลย
อ่านี่ ภาคนี้นะครับ พี่บอกก่อนว่าเป็นภาค V
อืม
ขึ้นภาคใหม่เนี่ยเขารีจักรวาลแล้วเปลี่ยนกฎใหม่ทั้งหมด
อืม
แต่ก็เปลี่ยนทั้งหมดแต่ว่าก็ยังพอเข้าใจ ถ้าใครเล่นของเก่าอยู่ก็แค่เพิ่มนิดหน่อย
ผมว่า ผมว่าเล่นง่ายขึ้น
ถ้าใครเข้าใจแล้วเดี๋ยวพี่จะมีคลิปสอนเล่น ให้กับคนเล่นไม่เป็นเลยซึ่ง
อ่า ครับ
คือพี่ติตาของเรา
ช่วงร้องของ ช่วงร้องของจริง
บอกว่าเฮ้ยมาลองดูที่เอาแบบคนไม่เป็นแล้วมานั่งสอน แต่พี่ดูแล้วว่าก็ยังสอนแบบไม่หมดไม่ได้ละเอียด เดี๋ยวค่อยไป มีอะไรก็คลิปถามข้อถามแล้ว
พี่ตามนี่เป็นใครครับ เป็น เป็น เป็นเป็นเพื่อน
เดี๋ยวค่อยว่ากันค่อยตอนนั้นค่อยว่ากัน
อ่า
เรามาดูนี่ก่อนอย่าไปสนใจเลย
อ่า
นี่ คลิปแรกเลย VTD
ศูนย์หนึ่งไอจีบัตเตอร์เบด
IG นะครับอ่าเป็นรอยย่อนะครับ ย้ำนะครับว่ากล่องเดียวเนี่ย เล่นได้เลยนะครับ
นี่ให้บัตเตอร์เบดทั้งสามใบ
เล่นได้เลย แต่ถ้าฟูลก็ต้องสองกล่อง
ใช่เกสามหกใบ เกสามหกใบ
นี่นะครับ หลังเราจะแกะเราแกะมาหนึ่งกล่องเนี่ยจะมีอะไรบ้าง
อ่า
ข้างในกล่องจะมี
แล้วย่อน
รอยัลพาลาดินพร้อมเล่น
ห้าสิบใบไหม
ห้าสิบใบ
ไหนวะมันบอกตรงไหนว่ามองไม่เห็น
นี่ไง แดง ๆอ่ะ
นี่แดงแป๊ดเลยนี่ แคนรอยัลพาลาดินห้าสิบใบพร้อมเล่นนะครับ
ห้าสิบใบโอ้โหเป๊ะเป๊ะเวอร์
ถ้าซื้อถ้าซื้อสองกล่องแล้วก็มาแบ่งว่าตัวไหนกระจอกแล้วออกไปก็กระจอกหมดเลยออกมาให้หมดเลย
แล้วก็จะมี gift ให้ด้วย
มาทีดีต้องใส่ทุกอย่างตอนเนี้ย
มี gift ให้ด้วยนะสี่ใบจะเป็นแบบ
อ่า
art ธรรมดาสามใบ แล้วก็เป็นลายบัตเตอร์เบด
อ่า
คลิปนี่คือเราเคยบอกไปแล้วว่าเป็นอะไร
หนึ่งใบ
ทำยังไงได้บ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเฮ้ยเราหลังคลิปอีกสักทีไหม
ได้ดิ
เดี๋ยวเราเราเราให้ดูว่าไอ้ตัวเนี้ยใช้ยังไงแล้วกัน
อ่า
นี่คือกิฟต์ให้มาสี่ใบนะ
อืม
อันนี้ก็คือกิฟต์นะครับ แต่ว่า
เป็น art บัตเตอร์เบด
เนี่ยคือ
อาร์ตเบด
คือเนี่ยเป็นใบเดียวกันนะพูดง่าย ๆ แต่ให้มาสอง art
อืมใครอยากได้แบบนี้สี่ใบก็ต้องซื้อสี่กล่องนะ
โอ้ยไม่เป็นไรข้างหลังนี่กล่องเนี้ยกล่องนี้พี่บอลซื้อเว้ย
อ่าสุ่มหลังกล่อง อืม
พี่บอลอีกแล้ว ได้ gift foil เอ้ยไม่ใช่ gift นี่หว่า
กิฟฟอยถูกแล้วอ่ะ
อ๋อกิฟต์นี่หว่าอ้าว
กิฟฟอยกิฟฟอย
เออ
ได้ gift foil ไว้ตาพี่ไม่ดี
แล้วก็มีเออกิฟฟอย
กิฟต์เอาไปทำไม
เอาไปแปะไง เพื่อความเท่
ใส่ผม
เออ
นี่ผมอะ
มีผมอ่าแปดแปด
เรามาเริ่มด้วยอะไรดี
ตัวเริ่มสิครับ
เอาไปซิอ่าตัวเริ่มตัวไหน
อ่า
ไหนวะ
ตัวเริ่มพวกวีทุกตัวมันจะเหมือนกันนะครับตอนนี้
อ่ามี
อืม
อ่ามา อ่ามาเริ่มจากตัวเริ่มก่อนเลยอ๋อ trigger จะมีกี่ใบทั้งหมด
สิบหกใบครับ
เออ
สิบหกใบอ่าพี่บอกความพิเศษก่อน
เฮ้ย เอ๊ะ
จะตกใจทำไมเล่า
stand trigger ล่ะ
อืมอ่าไหนฮิวก่อนฮิวชี้มาฮิวบอลมา
อ๋อ อะฮิวฮิ
ฮิว
อ๋อ
วอ๋อฮิวนี่ฮิวชี้ฮิว
เดี๋ยวนะ
แปดแปด
แป๊บแป๊บไม่ใช่เองไอฮิว
แปดแปด เมื่อกี้บอกฮิวฮิวงงเลย
ไอพี่ฮิวมันชื่อฮิวเฮ้ยแต่วันนี้เล่นแวนการ์ดกันฮิวฮิวไอ้ยสมัยก่อนไอฮิวแม่งโคตรฮาแวนการ์ดฮิวไอฮิวฮะฮิวฮะฮิวไอ้มันไม่ได้เล่นมุกไว้ตอนแรก
อ๋อ
แต่หลังๆก็เล่น
ๆ หลังๆนี่ไม่ใช่แล้วเอามา
อ่านี่ครับฮิวให้ฮิว
สังเกตนะครับว่า
ชื่อมัน
เราจะมีกาดเท่าไหร่ดูซิ
กาสองหมื่น
อ่าหูแรง
เห็นไหมไหมตรงหัวมุมนี่
อ่า
นี่สองหมื่น
ต้องเอียงให้ดูไหมเอียงให้ดู
เฮ้ย กาดสองหมื่นนี่ แล้วก็เช็คได้ได้
อืม สังเกตนะครับ ชื่อจะเหมือนตัวเก่า
เฮ้ยเช็คได้ได้เท่าไหร่วะเนี่ยอ่านดูดิ
บวกหมื่นไง
บวกหมื่นครับบวกหมื่นทุกใบ
เอฟที่ภาควีอะทุกใบบวกหมื่น
โอ้แม่งมองโคตรมองโคตรยากเลยวะกล้อง
อืม
อ่า เห็นแล้ว ชัดแล้ว
อืม
หนึ่งหมื่นนะครับ นี่ตรงนี้
อืม
เช็คได้ได้หมื่น
อ่า
โอเค เราบอกไปแล้ว ทุกตัวเช็คได้ได้หมื่นหมด
อ่า
ส่วนกาจะหมื่นห้าสองหมื่นก็แล้วแต่ตัวที่มันเขียน
อืม
มีฮิวสี่อะไรอีก
ดอสี่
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 คีแปด
คีสี่ก็คีอีกสี่เป็นคนละ
อ่า
art
เออ
ทุกอย่างก็เหมือนเดิมอะ
คนละใบดิ คนละอาร์ตก็ไม่ใช่เอ้ยเดี๋ยว
เออ คนละใบคนละใบ
คนละชื่อเลย
คนละชื่อเลยอะหนึ่งชื่อจะใส่ได้สี่ใบนะครับ
อ่า อ่า
อย่างเช่นถ้าเกิดตัวไหน
บัตเตอร์เบด
วัตเบด
อ่าอย่างบัตเตอร์บวยนะครับ ไม่ต้องผวนนะครับบัตเตอร์บวยบัต
อ่า
ใช่ไหม
เตอร์เบดบัตเตอร์เบด
บัตเตอร์เบด
นี่ เนี่ยสามสามตัวเนี้ยตัวเดียวกัน
อ่า
นี่ชื่อเดียวกันก็ใส่ได้สี่ใบ
อืม
เอ้ยมันให้มากี่ใบวะ
สามในทีดีมีให้มาสามใบ
อ้าวสามเหรอ แล้วจะอยากได้สี่อะ
อืม ก็ซื้ออีกกล่องสิครับ ไม่แต่ art มันเหมือนกันเผื่อคนอยากได้
อ่า
art นี้สอง
มามาพี่อยากได้สี่ใบพี่ทำไง
art นั้นสอง พี่ก็ซื้อสี่กล่องเลย
ซื้อซื้อสองกล่องใช่ไหมอยากได้แค่สี่ตัวไม่ซีเรียสก็ต้องสองกล่อง
อ่า อ่า
อ่าเรากลับมาที่ trigger ก่อน เฮ้ย มันมีอะไรนะแฟงฮิว
มันมีอ่าฮิวดอคิคิ
ดอคิคิ stand ล่ะ
หายไปแล้ว คือขึ้นภาควีเนี่ย stand trigger จะไม่มี
อ่าเราเราจะไม่มีไม่มีไม่ใช่ไม่ใส่นะครับ
อ่า
เราจะไม่มี stand นะครับ
อ่า
แล้วพลังจะจุใจจริงๆเลยมหาศาล
เออ
อะเรามาเริ่มจาก
เพราะมันบวกตั้งหมื่น เมื่อก่อนบวกห้าเดี๋ยวนี้บวกหมื่น
นี่นะย้ำนะนี่เป็น TD ศูนย์หนึ่งนะมาแล้วตัวเริ่มว่าไงฟังกี้
มาถูก ride จวนหนึ่งแค่นั้นแหละ
ลงมาก็ ride เลยเอ้ย
เออ
ride เลยก็จั่วเลย
ตัวเริ่มตัวเริ่มภาควีทุกใบจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
อืม
ก็ถือถูก ride จวนหนึ่งไม่มีไม่มีย้าย
ก็ดีเหมือน ก็ดีเหมือนกันนะ
เออไม่มีย้าย
ก็ดี
มี
อ่า ตัวเริ่มเสร็จแล้วก็ trigger พี่พูดไปแล้วนะ
อ่า
แล้วก็ gift ให้สี่ใบ
อืม
trigger ก็ไม่มี stand นะครับ
อืม
ต่อไปก็เป็นเกรดหนึ่งอ่าเดี๋ยวเราให้พี่บอลมาช่วยกับ
เจ็ดหนึ่ง
มาพอกนะครับมา
อ่ะมาดูกันต่อ
จอมาน
พอก
ครับตัวนี้ชื่ออะไรครับจอมมัน
ชื่อ อันนี้น่าจะเป็น
หยิบผมมาดิ
เราต้องหยิบมาดู ให้ให้
Hot Speed Falcon
อ่ะให้น้องๆดูด้วย
อันนี้ ภาคเก่าผมไม่เคยเจอไม่เคยเจอเหมือนกันคาริบัสหนึ่งเลสตัวเองครับ
ไม่เอานิ้วบังนะครับไม่เอา
เรียก เลือก rear guard ของคุณสองใบได้รับพลังห้าพันครับผมเสร็จแล้ว
ก็ดีเหมือน
มือพี่บอลไม่นิ่งเลยเลยโอ้โห
อ่า
มือไม่นิ่งครับมือมือ
อะต่อไปอะ
มืออาจจะ
อะพี่บอลพูดเดี๋ยวพี่จับให้
มือสั่นเล็กน้อย
อันนี้ วิงเก้าใน turn คุณบัตเตอร์เบด
คันมันคันเหรอ
วิงเกลเกล
เกาใช่ไหมท่านั้น
ลอลิงอะเกลเกล
แปดแปด
ช่อง rear guard ใน turn คุณ Blaster Blade ของคุณที่อยู่แถวตั้งเดียวกับ unit นี้ ทั้งหมดได้รับห้าพันก็คือ
บัต
Blaster Blade บวกห้าพันนะไม่ใช่มันกับ Blaster Blade บวกห้าพันนะ
อ๋อมาเตอร์เบดบวกนะ
เขาเขาเขียนว่า
ที่อยู่ที่อยู่แถวตั้งเดียวกัน
อ่า
อืมแถวแถวตั้งเดียวกันนะ
ต่อตูดต่อตูด
เออ
อืมอืม
ให้สี่ใบนะครับ แล้วก็สี่ใบ
อ่า
เอ้า
อ่า
พี่บอกเปลี่ยนเสียงพี่มั่ง เฮ้ยสามหรือสี่วะเนี่ย
เออ สี่ครับสี่ครับ
สี่ครับสี่ครับซ้อน
ไหนวะ
ขอโทษครับขอโทษครับ
ซ้อนมันซ้อนสาม
โอ้ สอนสามเลยครับ
แท่นนี่สี่ซ้อนสี่แล้ว
อ่าแทนแทน
ใช่ มาตัวต่อไป
ตำรวจจับมึง
อ่า
ตัวต่อไป ชื่อว่าอะไรประมาณ
Nice Choir Allen อ่า skill เกิดที่ช่อง rear guard เมื่อลงสนามนะครับ counter blast หนึ่ง call การ์ดจากมือคุณไม่เกินหนึ่งใบของช่อง rear guard ถ้าคุณทำการก็ call จั่วการ์ดหนึ่งใบ และ unit นี้บวกสามพัน
อ๋อใส่มือด้วย
อ่า ได้มือด้วย
เห็นไหมอ่าน skill ชัดไหมแบบเนี้ย
อ่า
อ่า ชัดชัด
ไหนจับมือพี่บอลแล้ว spark ที่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สั้นสั้นสั้น
เฮ้ยไม่ใช่เว้ย
ใจเกเรอะ
ใจเกเรแปลว่าอะไร
เฮ้ยไม่ใช่เว้ย
แหม่จอมมารนี่คุณนี่นะ
เกลียดความหวั่นไหว
เกี่ยวความหวั่นไหว เออ อ่ะ ต่อไปต่อไปต่อไปครับ
อ่า perfect guard นะฮะ
เวกาดชื่อว่าน้อง
น้องพิทักษ์เอ้ยอัศวินแห่งเกาะแกร่งโนเรีย
โนเลีย
อ่ามี skill พิทักษ์
โนเลียคือไม่มีเลีย
โอ้เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่ ไม่มีเลียกาดไม่ใช่ไม่ใช่
skill คือที่ช่องการ์ดเมื่อเข้าสู่สนามทิ้งมือหนึ่งและ unit ของคุณหนึ่งใบ จะไม่ถูกฮิตในการต่อสู้นั้น
เฮ้ย skill เป็นเมื่อเข้าสู่สนามด้วยนะ
อืม แล้วไงมันเปิดการ์ดได้ใช่ไหม
ก็ไม่บางตัวเมื่อก่อนแบบต้องลงจากมืออะไรอย่างนี้อ่า
อ่า อันนี้การอะไรก็ได้นะฮะ
มัน อ่ากันอะไรก็ได้
อันนี้ อ่ะเปล่าๆการาติน power หนึ่งหมื่นแต่ shield จะเป็นหนึ่งหมื่นคือวานิลาทุกใบอ่ะ
อ๋อ
จะ shield หนึ่งหมื่นถ้าไม่มี skill
วานิลาคืออะไรครับ
วานิลาก็คือไอติมฮะ
แทนไม่ใช่วานิลาคือการ์ดที่ไม่มี skill
อ่า
นั่นแหละ
อืม รู้สึกมันเท่นะ
ชิวหมื่นนะ
อ่า shield หมื่น
อ้าวมีมีแค่นี้เหรอ
ไม่ให้พูดอะไรอ่ะ อ่ะเอาพูดก็ได้อ่ะ อ่ะอ่ะชุดช่องดำๆใช่ไหมดาบแห่งความเงียบไร้ช่องว่าง อ่ะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวพูดเผาเลยนะ
อ่ะต่อไป
อันนี้ไม่เคยเจอหน้าเหมือนกันไม่รู้ว่าเขาโผล่ไหนมาในภาคแรก
ต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษนะครับ อ่ะ
เมื่อไอเกิดช่อง rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard ถ้าคุณมี rear guard สามใบหรือมากกว่า unit นี้บวกห้าพัน
เอ๊ะ อย่างนี้รวมตัวเองได้ไหม ถ้าคุณมี rear guard สามใบหรือมากกว่า
ได้ได้ เขาไม่ไม่บอกใบอื่นเนี่ย
อ่ารวมตัวเองได้ด้วยอ่า
อ่า
โอเค
เล่นง่ายๆนะ บวกพลังง่ายๆ
อ่า บวกพลังง่ายๆเลย
อ่าแต่นี่หน้ากล่องนะฮะบัสเตอร์เบลด
เดี๋ยวให้ดูสามตัวเลยสาม art
สองสอง art อีกใบมันเป็นฟอยล์
นะสองอ๋ออีกใบเป็นฟอยล์โอเค ตัวนี้เป็นฟอยล์นะครับ
ก็คือใครอยากได้ Blaster Blade foil หน้ากล่องสี่ใบก็คือซื้อสี่กล่อง
อ๋อ โอเค อ่ะเดี๋ยวให้จอมมารไป
อ่า อ่า
ใบ
เขาพูดมีคำพูดประจำไหมจงลุกขึ้นมาล่าอวตารของฉัน
มี
ไล่
จงลุกโชน
เฟรมใครสโอ้ยแก่
อ่าอ่าอ่าน skill กันครับ
ตอนที่ช่อง vanguard นะครับ ถ้าคุณมี rear guard สี่ใบหรือมากกว่า critical บวกหนึ่ง
โอ้โห
อี skill เมื่อเข้า van หรือเข้า rear counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งเลือก retire rear guard แถวหน้าของคู่แข่งหนึ่งใบ
ก็ใช้ง่ายๆ
skill อ่า skill จะไม่เหมือนของตัวแรก
ตัวเก่าใช่ไหม
แต่ทรงพลังกว่าผมรู้สึกว่านะ
รู้สึกรู้สึกว่าส่งพลังกว่าเนอะ
อ่า อืม
ตัวต่อไป อ่า
ตัวนี้อืม
มังกร
ไม่คุ้นหน้า
มังกรยิงเลเซอร์
Star Drive โอ้โห ชื่อเท่ Star Drive Dragon เมื่อเกมโจมตีเป็นการถ้าคุณมีรายการสั่งไปหรือมากกว่าบวกห้าพัน
ชื่อเท่นะ
skill เหมือนเกสอง
skill เกิดที่ช่อง rear guard นะครับตัวนี้
อ่า
เมื่อกี้เห็นพวกลองได้กันนี่เอาไปยืน van กัน เพื่อเพื่อเอา force ฮะพวกซัดกันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
อ่าอ๋อ ครับผม
บอกว่ามันแรงจริงๆนะครับ
อ่า อันนี้เกสามน่าจะเป็นทีเด็ดในกล่อง หรือเปล่า
ทีเด็ดนะครับเพราะอ่า
ทีเด็ด
มันที่ต้องซื้อสองกล่องเพราะมันมีแค่สองตัว
ต้องซื้อแล้วยังต้องใส่มันสี่ใบ
ครับผม
เอาเฟดเออรี่นะฮะรอยัลพาลาดินเผ่าฮิวแมนพาวเวอร์หมื่นสามทวินไดมีอิม g จิเนรีกิฟฟอร์เออ ลืมบอก เมื่อไรอ่าเกสามเดี๋ยวนี้จะมี
อ่าใช่ใช่อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอา skill ตัวนี้ให้จบก่อน
เกสามที่มีสัญลักษณ์ อ่าได้ได้ได้
เดี๋ยวพูดถึง Gift Force อีกที
เมื่อเมื่อลงสนามแวนการ์ดนะฮะ counter blast หนึ่ง call Blaster Blade จากบนมือหรือ soul คุณไม่เกินหนึ่งใบของช่อง rear guard และ unit นั้นบวกหมื่นถ้าทำการ
หืมบวกหมื่นด้วย
call จั่วหนึ่ง
โอ้บวก
ก็คือ call Blaster Blade จาก soul ให้คุ้มก็คือ call จาก soul
อ่า ทีนี้ในกล่องนี้ใน TD ของ
นะ
Royal Paladin ก็จะมีสอง
อ่าเห็นสัญลักษณ์ไหมครับ
สองตัวนี้ที่มี Imaginary Gift Force ตึงหนึ่งตึงหนึ่ง
อ่า เมื่อเข้าสู่ช่องแวนการ์ดนะ
อันนี้เอ้ยอันนี้อ่าตรงนี้ตรงนี้
อ่า
โอเค นะครับ
อ่า จะมีสัญลักษณ์ก็คือ พอ ride เข้าแวนจะหยิบ Imaginary Gift Force จาก
ก็ force นี่คือจะบวกหมื่น
อ่า เลือกช่องก่อน
ใน turn นะครับอ่า
อ่า
ก็
อูแรงอะ
อยู่
แรงนะ
บอกเลยว่าแรง
ตลอดชีวิตไหมอยู่ตลอดชีวิตเปล่า
หาอยู่ตลอด
อยู่ตลอด
ก็
มันดึง
ชีวิตนะ
ชีวิตชีวิตนี่คือถ้าเกิดแพ้แพ้ก็คือจบชีวิตนะ
ออกไม่ได้ เออชีวิตละ
โอเคก็
อ่า ก็หมดกันแล้วกับ VTD ศูนย์หนึ่ง
ครับผม
บัตเตอร์เบดไอจีนะครับผม
รอยันคังรอยันรอยันเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวต่อไปเราไปดูคังเยโร่กันต่อครับ
น่าเล่นเหมือนกันนะเนี่ย อ่าครับผม
อ่าก็
ถ้าสนใจนะครับ ใต้ลิงก์นะครับ
เอ้ยจอมันขายของเก่ง
ข้างล่างนะครับ Shopee Lazada นะครับผม ใคร ใครเออแบบว่าอยากสอบถามนะครับแฟนเพจร้านการ์ตูนพี่พงศ์ครับผม
อ่ะอ่ะ
อ่าก็ใต้ลิงก์เนี่ยมีคลิป เอ้ยใต้คลิปมีลิงก์
มี คลิปฟีลิง
ใต้ใต้ลิงก์มีคลิป
แปด หมากับแปดแปดเลย อันนี้ก็จบกันไปของ
รอยัลพาลาดินทีดีวี VTD ศูนย์หนึ่ง
ภาควีนะครับ อ๋อเดี๋ยวนี่เราจะบอกว่าจะโชว์คลิปนี่
ไหนไหน
อ่าได้ได้ได้
อ่าเดี๋ยวเราโชว์การเล่นนิดหน่อยแล้วกัน
อ่าอ่านิดหน่อย
อ่าเดี๋ยวเราไปดูกัน
แปดเ
อ่าพี่ลืมพี่ลืมบอกนะครับว่าซื้อในในกล่องเนี้ย
อืม
มีนี่ด้วยครับสนาม
คู่มือ
เป็นคู่มือนะครับ
และสนาม
และสนาม
เอ๊ะ
อืม
แปด
เอ๊ะ
แปด
มันมีเอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ตรงไหน
มีเอ๊ะบางอย่าง
เอ๊ะ เอ๊ะ
เฮ้ย นี่มันสนามภาคจีนี่หว่า
จีซงจีซง
เออ
อ้าวทำไมทำอย่างเงี้ย เฮ้ย ของมันเหลือแล้วครับแพ่
อ่า
ผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรนะครับ แต่มันก็เล่นได้ไม่เป็นไรพี่ก็ขำ
เออ
ยังห้าพันอยู่เลย
ๆงั้นเราก็ต้องมาดูกฎนะครับ
เฮ้ย
แปดเป็นกฎภาคไหน ภาคจีครับ
เอา
ไม่ใช่นะครับ ใครที่ซื้อไปอย่าไปอ่านกฎในนี้นะครับ เปลี่ยนแล้ว
เอออ่า
โซนสนามก็ผิดนะครับ แต่ว่าก็เล่นได้นะ
อืม
ก็ไม่มีอะไรแปลกเราเราใช้วางใช้วางเราก็
ใช้วางได้ใช้วางได้อยู่ เพราะว่าช่อง
เราก็เรียกอะไร
มีอยู่
อืม
สามเหลี่ยมเปลี่ยนแปลงเป็นเครื่องบิน
อ่ายังใช้พอใช้ได้ก็ใช้ได้อยู่
อ่า
เขาเรียกว่า
อาการบนมือ
รู้จักประยุกต์ใช้อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูการเล่นแบบกิฟต์
นะครับ
อืม เอาเลยไหมเอาเลยได้แล้วได้แล้ว
ไอไอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า สมมุติว่าเรา van อ่า van เราเป็นเกรดสอง
เอามันเจอ อ่า เราจะได้เกรดสามแล้ว
เราจะ ride เกรดสาม ride ไปปุ๊บ
เอาเฟสเออร์ลี่
ตัวนี้บอกว่า
เขาจะ blast หนึ่งนะฮะ
counter blast หนึ่ง
เรียกบัตเตอร์เบจากมือหรือ soul call ลงช่อง
นี่
rear guard อุ้ยขอโทษครับ
อะไรนะอีกทีดิ
แตก
ขออ่าอันนี้ก่อนเข้าเข้าช่องก่อน มันจะได้ gift ก่อน
อะ
อ่า ได้ Imaginary Gift Force อ่า ตอนนี้เราเลือกช่องก่อนว่าจะโบเอาช่องไหน
เอาช่องนี้เอาช่องนี้
อ่า
อ่า
ผมวาง
ช่องนี้
เรื่องนี้มีประโยชน์อะไรกิฟตัวนี้บอกว่า
ช่องเล็กอะ
อ่า ในการที่อยู่ในตรง circle นี้จะบวกหนึ่งหมื่นใน turn ตัวเองนะฮะ
อ่า อย่างเช่น เราเอาคางเอเล่คางเอโร่มาไล่ก็ไม่ได้ไม่ใช่ อ่าสมมติว่าสมมตินะครับ
ไม่เกี่ยว อ่า
เราลง van ไอเราลง rear ไปสมมติ
อ่า
อันนี้ลงจากมือปั๊บ
อ่า
อันนี้พลังเท่าไหร่
แปดพัน
อ่าลองดูซิอันนี้พลังเท่าไหร่
แปดพันนะครับผม
อ่าแปดพันนะฮะ
แปดพันนะ
อ่า
เราลงช่องนี้ช่องนี้บอกว่าใครก็แล้วแต่ที่มาอยู่ตรงนี้
อืม
พลังโจมตีจะเป็น
บวกอีก
หนึ่งหมื่น
บวกอีกหนึ่งหมื่นก็เป็นหมื่นแปดเข้าใจนะ
อ่า
อืม
อ่าโอเค เราเลือกวางไว้นี่
อะกดส
ต่อเลยต่อเลย
กด skill ต่อเล็กน้อย
อ่ากด skill counter blast หนึ่ง call บัตเตอร์เบดจาก soul ของช่อง rear guard
จะโซนแล้วกัน
อ่า อ่า เราจะบวกหนึ่งหมื่นด้วยความสามารถของอัลเฟดแล้วจะบวกหนึ่งหมื่นจาก
เพิ่ม
gift อ่าแล้วจั่วหนึ่งด้วยอ่าทีนี้เราได้กด
จากจัวหนึ่ง
skill บัต
ไม่เป็นไร ต่อเลย
บัตเตอร์เบดอีก counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งแล้วก็ rear guard rear guard แถวหน้าคู่แข่งใบ
โอ้โห ยิงต่อได้อีกนะครับ
อ่า
สองสองบล็อกเลยนะ
เอานี้ต่อเลยครับบุกเลย
จัวได้วิงเกาครับ
ขอได้วิงเก่าปุ๊บ
โอ้โห
อ่าวิงเก่าบอกว่าบัตเตอร์เบดที่อยู่ในตั้งเดียวกับอยู่ในนี้บวกห้าพัน
เหมือนมันจะ perfect ไปเลย
ใครฝันก็น่าดูเลยพวกมึงนี่
นะบอดบอดสวย ไม่มันปกติมันทำไม่ได้ไง
เอาตัวตัวอย่างตัวอย่างกีฟให้ดู
อ่า อ่า ขอใบนี้
ไม่เท่านั้นยังเอาอีกยังขออีก
skill ใบนี้บอก counter blast หนึ่ง
ได้อะไรอีก
call มือหนึ่งใบ
อ่า
แล้วถ้า call ได้จั่วหนึ่งแล้วตัวนี้บวกสามพัน
โอ้โห
อ๋อโจทย์แล้วตัวนี้บวกสามพัน
อ่า อ่า อ่าบัตเตอร์เบดก็จะบวกหนึ่งหมื่นจาก
อ่า
gift บวกหนึ่งหมื่นจากอัลเฟดบวกห้าพันจากวิงเกาเป็นบวกสองหมื่นห้าพัน
บวกสองหมื่นห้า
เป็นสามหมื่นห้าพัน
โอ้ย ตัวเองหนึ่งหมื่นนะ ก็เป็นสามหมื่นห้าไปไง
อืม อ่า boost แปดพัน
ตีแรงไหม
เป็นสี่
สี่หมื่นสาม
สี่หมื่นสามโห
โอ้โห
อ่า นี่คือกิฟต์ต่างๆ นี่คือกิฟต์ของสีเขาเรียกสีฟ้าใช่ไหม
อ่า อ่า
สีฟ้าจะบวกหนึ่งหมื่น
อ่าแล้วพอเรา ride ใหม่ปุ๊บ
ใช่ไหม
อ่าใช่ครับ ใช่ครับถือว่า ride ใหม่ปุ๊บ
เธอเธออะเธอหน้า
อ่า
ไลท์อีก
อ่า ride อีก อ่า ได้ Imaginary Gift Force อีกใบ
อ่ากิฟต์อีก
อันนี้จะเลือก
อันนี้คือใบเดียวกันนะ
อ่า
ใบเดียวกันแต่ว่าคนละ art
อ่าเดี๋ยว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 คนเขาจะงงอันนี้แล้วกันจริงๆใบไหนก็ได้เหมือนกัน
อ่าเดี๋ยวงงเดี๋ยวงงอ่ามานี่กันอ่า
โอเค
อันนี้แล้วกันจะได้เหมือนกัน
อะ
อะเซฟ
เลือกอีกหนึ่งช่อง
อะซ้อนไม่ได้อ่า
พี่พี่สามารถเลือกนี้ได้ไหม
ได้ได้ครับได้
พี่เลือกนี้ได้ไหม
ได้ครับ
พี่เลือกนี้ได้ไหม
ได้ครับ
พี่เลือกนี้ได้ไหม
ได้ครับ
พี่เลือกนี้ได้ไหม
พอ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 ผมเหนื่อยแล้วผมไม่อยากพูดอ่าได้แล้วได้ได้ครับได้ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวดิพี่เลือกนี้ได้ไหมพี่เลือกซ้ำได้ไหม
ได้หมด
ได้ครับ
ได้
สรุปว่าได้ทุกช่องแหม
อ่า
ถ้าซ้ำก็จะบวก
สองหมื่น
สองหมื่นนะครับ
stack ซ้ำไป
อ่าลงมาก็บวกสองหมื่นไปเลย
ตอนนี้ power butter base จะเป็นสามหมื่นนะฮะ
โอ้โห
มันได้จากตัวนี้นะครับ เป็นเป็นความสามารถ
อ่า
skill ของตัวนี้ ที่ที่เรียกกิฟต์มาเนี่ยครับ
อ่า
อะสมมติได้มังกร
เกรดสามที่มีสัญลักษณ์อันนี้นะ
ได้นี่มาไล่อีกอะโป้งมาอีก
อ่า ได้อีก
ไล่อีก
อ่าคราวนี้เอาเป็นตัวนี้บ้างอะไม่งงละนี่เราโชว์สดบ้าง
โอ้ อ่า
อ่าเอาไว้ไหนดิไว้รวมก็ได้นะหรือจะให้
อ่า
van เนี่ยเผื่อเขาไม่มี PG
อืมอืม
ก็ก็กะดูว่าเขามี PG ไม่มีก็อัดเลย
แยกแยกแยกดีกว่ากระจายกระจาย
อะแล้วแต่ชอบก็แล้วแต่ชอบ
อ่าแล้วแต่ชอบ
แต่กระจายก็ดี
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไป
อืม
test กัน
อ่าโอเค
ใช่เดี๋ยวเราไป test
เดี๋ยวค่อย test กันครับจำมัน
เดี๋ยวไว้ค่อย test นะ เดี๋ยวเราค่อยเรา
อ่า
รอว่างๆมีเวลาอีกนิด ทำแน่ทำแน่ๆต่อๆไปนี่แหละ
เดี๋ยวไปรีวิว
อ่าครับจบไปด้วยอาจจะมันออกคู่นะ
อ่า อ่า
จบไปด้วย
กล่องน้ำเงินกล่องแดง
VTD
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งของ
อัลตเบส
รอยัลพาลาดิน
Royal Paladin ภาค V เดี๋ยวไปต่อด้วย
คางเอโร่นะฮะ
ชุดสองคางเอโร่เลย
ครับผม
TD VTD สอง
VTD สอง
เอาละครับเดี๋ยวไปเจอคลิปต่อไป
VTD VTD สอง
บ๊ายบาย VTD
VTD ศูนย์สอง
ศูนย์สองก็แหมตกสูตรไปหน่อยก็ไม่ได้
VTD สอง
เคี่ยวจริงเลย เคี่ยวจริงเลยนะ Here we go คาซิโลทุย
เฮ้ยวิโกคาซึ่งเอาทุกเล่นทุกวันเลย
ตามมาในคลิปนี้ด้วย
เล่นเล่นทุกวัน
เฮ้ยมาได้ไงวะ
มันไม่มีอากิโตะ
คอมเมนต์เลยดาอาร์กิเออมันไม่มีนี่วะ
มาเตอร์เบดงั้นเป็นเอาเพลงเบสแล้วกัน
ไปแล้ว บ๊ายบาย